มาถึงคู่ที่สามของรายการครับไทยไฟท์ลีกวีคที่ เก้าสิบสอง ของเรา บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด รถขุดคูโบต้า น้ำดื่มซีทรู เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ สมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติ สถานีโทรทัศน์ช่องแปดกฎหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ครับ
โอ้แฟนมวยเนี่ยตะลึงเลยครับรูปร่างของ ซูแฮเนี่ยสูงดีเหลือเกินครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ขณะที่นิโคลัสเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับห่างกันยี่สิบสี่เซนแต่ว่าแหมดูประสบการณ์ครับนิโคลัสนี่เหนือกว่าแน่ครับ เดี๋ยวดูครับลำตัวยาวๆเนี่ยจะโดนแล้วจักจี้หรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นซูแฮครับที่ใช้ความยาวครับเอาชนะไปดูครับโอ้โหรูปร่างเนี่ยยาวดีเหลือเกินฮะ ต้องแหงนหน้าขึ้นไปครับ อ่ะเดี๋ยวดูว่าตัวใหญ่ล้มดังหรือว่าจะเป็นตัวเล็กนอนกองครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวทำมาถึงคู่ที่สามของรายการแล้วนะครับคู่นี้นี่หกสิบสองกิโลกรัม โอ้โหหกสิบสองแต่ว่าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นี่ ยาวดีเหลือเกินนะฮะ
ครับ ชกกันที่น้ำหนักเลยครับ น้ำหนักเท่ากันนะ
ครับ อืม
หกสิบสอง กิโลกรัมครับ ในรูปแบบของ muaythai คาดเชือกนะครับ และแกตัดทรงผมนี่เหมือนโกงความสูงขึ้นไปอีกหน่อยนะ
แล้วก็ โอ้โหยังได้อีกหลายเซนเลยนะ
นะครับ อ่า
สี่ห้าเซนมีฮะ
ต้องให้คนตัวเล็กอ่ะใส่ทรงนี้
<laughs>
นี่จะได้สูงขึ้น
ครับ โอ้โห
แล้วคนตัวสูงอ่ะตัดทรงตัวเล็ก
<laughs>
จะได้ทอนลงมาให้เท่ากัน <laughs> แซวเล่นนะ
อ่ะเดี๋ยวดูครับ ยาวแล้วเก่งไหมครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนิโคลัสครับไม่กลัวครับเตะล่างก่อนเลยครับ ยาวเนี่ยเตะขาก่อนครับ เรียกว่าเป้าใหญ่เหมือนกันโอ้โหแต่ดูทักษะใช้ได้ครับอ่าครับหมัด และแข้งครับนี่ครับโอ้ยยาวๆแต่ว่าหมัดใช้ได้เลยนะครับ ซูแฮ นิโคลัสบอกไม่สนครับต้องฝ่าดงอาวุธเข้าไปฝ่าเข้าไปครับ โอ้ยโดนแยบครับแม่ โอ้ดูมีดูมีทักษะเลยนะครับแม่เอาครับใช้ได้นะ
ยาวแต่ว่าทรงแกรวดเร็วนะครับ ออกแบบโป๊ะปะโป๊ะปะเลยครับ มีหมัดหนึ่งสองมีแข้งดูครับ แล้วรวดเร็วว่องไวด้วยครับ ยาวแต่ไม่เก้งก้างนะจ๊ะ อ้าว ซูแฮ นิโคลัสต่อยลำตัวมา ซูแฮขยับเข้าไปครับ หมัดซ้ายครับ อ่าอุ้ยก้าวแทงเลยครับ นี่ครับ หมัดขวาครับ อ่า เจอแบบนี้ครับ เจอแบบนี้ครับ งานยากซะแล้วครับ นิโคลัสบอกว่างานยากซะแล้ว
โอ้ยาวแล้วเป็นมวยนี่เอาครับเหนื่อยเลยครับแบบนี้แต่สู้ครับนิโคลัส หนุ่มวัยเบญจเพสจากนิวยอร์กครับเอา โดนหมัดเวียงมาอีกครับขวาของ ซูแฮแม่มีโยกหลอกด้วยนะครับ ต่อยแบบมวยสมัครเล่นนะ เน้นความเร็วความคล่อง โอ้แม่เตะฝ่าหมากมาแข้งอีกทีครับไม่สนโอ้นี่แหละครับตัวใหญ่แต่ว่าโดนแล้วโค่นแล้ว โอ้ต้นสนหล่นแล้วพี่
ผมรอคุณคายมาอยู่กำลังจะชมเลยว่าอาวุธเยอะดีเนาะ
เออ
ร่วงซะละ ยังไม่ทันชมเลยนะครับ โอ้อาวุธเยอะทรงรวดเร็วความเป็นมวยไม่ธรรมดาแต่ว่าโดนไม่ดีเออ นิโคลัสเห็นช่องแล้วครับ แล้วช่องใหญ่เบอร์เลอร์ซะด้วยสิ อ่า ซูแฮครับซูแฮครับมาเตะไปครับ ยังครับยังครับโดนนับแต่ว่ายังยัง ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสแต่หมัดเฉวียนเฉวียนไปครับ นิโคลัส
เอาแล้วครับ แหมนึกถึงต้นสนโดนลมครับเอาครับโดนอีกแล้ว โอ้โหเอาแหมแต่เริ่มจะฟื้นครับเริ่มจะฟื้นเริ่มจะฟื้นเอาคืนเหมือนกัน นิโคลัสมาขอหมอๆอีกสักทีครับ โอ้โหดูครับเอาโดนนี่ครับบัตรโดนบ้างโดนบ้างครับ โอ้คู่นี้นี่สูสีครับ แม่ตัวใหญ่ล้มล้มไปก่อนแล้วครับแต่ว่าดูลุกขึ้นมานี่สดชื่นขึ้นครับเอานี่ครับหมัดขวาไป โอ้นิโคลัสนี่ก้มแล้วต่อยขึ้นบนครับ โอ้ได้นับไปก่อนแล้วนะครับเดินขยับเบียดต่อหมัดมาแล้วนี่ครับหมัดขวาไปอีกโอ้มีศอกมา เดินไล่เลยครับนี่กะเอาให้น็อก
นิโคลัสครับตั้งใจจะปิดเกมหรือเปล่าครับหมัดหนึ่งสองดักไว้ก่อนครับซูแฮ ซูแฮนี่จังหวะเดียวเขาอาวุธเดียวเขานะครับไปเสียที่ว่าโดนนับแปดครับหมดยกแรก
กลับมาดูไฮไลท์กันครับแม่จังหวะของซูแฮเนี่ยอาวุธสวยงามเลยนะครับใช้ความสูงยาวได้เปรียบครับนี่ครับโอ้ดักแทงเข้าไปครับ สถานการณ์เนี่ยชักจะ ไปทางนู้นแต่ว่าโดนนี่ครับ โอ้โหก็มาต่อยครับแม่ดูฮะตาลอยครับแล้วหล่นลงไป หลังจากนั้นนี่นิโคลัสก็พยายามจะเข้าไปปิดเกมนะครับแต่ว่าซูแฮก็ฟื้นแล้วครับ แม่ไม่แน่ไม่นอนครับนี่กองเชียร์จากประเทศโมร็อกโกครับ อ่าเดี๋ยวดูครับยาวใหญ่ใส่สารพัดหรือว่าจะเป็น ตัวเล็กที่หมัดขลังครับหมัดหนักอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยครับ
มาหนึ่งสองมาครับซูแฮครับ นิโคลัสยกแรกได้นับตุนไว้นะครับ อ้าวอ้าวเจอเจอเจอหมัดของซูแฮเหมือนกันครับแต่เห็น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 เขาเห็นเขาเซก็พยายามจะเหวี่ยงพยายามจะปิดเกมเลยครับ แข้งขวานี้วืดวาดไปครับซูแฮ เตะขวาเจาะล่างนิโคลัส นิโคลัสขยับเข้าไปซูแฮเหวี่ยงมาอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองสามครับนิโคลัสก็เหวี่ยงคืนเหมือนกันครับ หมัดมาก็หมัดคืนแล้วเอา
นี่ครับตั้งศอกอีก เอาหลัวมาครับ ไม่กลัวไม่ยอมด้วยครับนิโคลัส ได้นับไปแล้วเนี่ยถือว่าความกดดันเนี่ยต้องอยู่ที่ฝั่งซูแฮนะครับ เอาเข้ามาอีกนี่ครับหมัดโดนอีกแล้ว ต้องกันเชียงถอยออกมาเหมือนกันครับซูแฮ แม่ดูต้นๆนี่อันตรายโอ้โหโดนหมัดอีกแล้วครับแม่โดนหมัดอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โห แม่โดนซ้ายฮุกเข้าไปครับ กำลังจะทำท่าได้ลุ้นแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่โดนไปอีกหนึ่งนับครับซูแฮเอล ฟัดนะครับอ่าลุยต่อครับ
ซูแฮต่อยหมัดเขาเขามีแกว่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอตัวเองโดนนี่ก็แหมร่วงเลยครับ อ่าสองนับไปแล้วครับสองนับไปแล้วครับ นิโคลัส หมัดเวียงเวียงครับ กะว่าจะเด็ดดอกฟ้าครับ หมัดขวาครับนิโคลัสซูแฮแทงเลยครับ วงในของผมวงในของผมยาวกว่าครับ นิโคลัสขยับเข้าไปซูแฮหมัดซ้ายกระแทกไว้ก่อนครับถีบไว้ก่อนครับนิโคลัสขยับต่อขยับต่อซูแฮเตะขวาต่อยซ้ายนิโคลัสพยายามต่อยท้องขึ้นมา
ยัง ต้องการที่จะเก็บแบบไม่ครบยกนะครับ ซูแฮตอนนี้แหมอาวุธอาวุธดีครับแต่ว่ายังหยุดนิโคลัสไม่ได้ครับเอาครับแหม มีเร่งต่อยมาครับ ปากคอนี่แดงหมดแล้วครับโดนพิษหมัดของนิโคลัสเข้าไป นี่ครับลำตัวแล้วขึ้นหน้า มีหลอกด้วยนะครับแหมประสบการณ์ไม่ธรรมดาครับติดแล้วติดมุมแล้วมุมกลางตรงนู้นครับเดี๋ยวดูว่าช็อตจบมีไหมแม่พยายามจะปิ้นออกมาครับ หมุนออกมาครับต่อยต่อยไปโดนเตะโอ้ยนี่ครับ แลกกันเดือดแลกกันเดือดเหลือเกิน ได้ไหมจังหวะนี้ขำเลยเป๋ครับหล่นเลยครับโอ้ย แม่โดนจังๆไม่ได้ครับเห็นหมัดเหมือนเห็นระเบิดครับซูแฮ สองนับแล้วนะครับสองนับแล้ว
โอ้โหโดนหมัดครับ จังหวะแกว่งนี่คือเมาเห็นเห็นกลางอากาศเลยนะครับ ถ้าโดนอีกนับหนึ่งเป็นสามนับภายในหนึ่งยกนี่แพ้ ที เค โอ ไปเลยนะครับ อีกนับหนึ่งของนิโคลัสนิโคลัสหมัดขวาหมัดซ้ายเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้วอ่ามีอีกไหมเหวี่ยงแล้วพายุพายุเข้าครับตอนนี้ครับ พายุเข้าที่ซูแฮครับ อ่าโดนไปแล้วเป็นยังไงครับแอร์แห่หรือเปล่าครับจะแอร์แห่หรือเปล่าครับหมัดซ้ายมาโอ้ยคุณพระระฆังช่วยเอาไว้
กลับมาดูช็อตสวยๆนะครับ นิโคลัสเนี่ยยกที่แล้วครับแหมมาแบบพายุต้องเรียกได้ว่าระดับภัยพิบัติระดับเฮอริเคนครับนี่ครับโอ้หมัดฮุกซ้ายครับ ส่งซูแฮลงไป ขวานี่เหวี่ยงครับ เหวี่ยงไปครับนี่ฮะซ้ายนี่ดักเข้าหน้าครับ โอ้โหโดนเป็นหล่นนะฮะนี่ก็พยายามจะรัวเต็มที่ครับ ลำตัวแล้วขึ้นบนครับเมา
มี
เมา
มีโอกาสอีกแค่นับเดียวนะ
ใช่ครับ ก็คือรวมๆแล้วเนี่ยถ้ารวมกันได้สี่ครั้งเนี่ยก็คือจะ ที เค โอ ทันทีนะครับ
ถ้าหนึ่งยกสามนับ
อ่า
จับแพ้เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้ารวมๆในหนึ่งคู่ถ้ามีสี่นับ
ครับ อืม ก็จะแพ้ ที เค โอ เหมือนกันครับ
อ่าก็โดนจับแพ้ไปเลยนะครับ นี่โคลัสแกคงโมโหหรือเปล่าช่วงต้นยกผมเป็นแกถามนะ
ครับ
ถามซูแฮว่าข้างบนเนี่ยอากาศเย็นสบายหรือเปล่าแล้วแกไม่ตอบ
<laughs> แม่ แย่งอากาศกันซะแล้วเอาลุยเลยโอ้ยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีพลิกอีกครับ โอ้กระโดดเตะหน้าเลยครับเอาแล้วครับแบบนี้แต่ว่าต้นน้ำนี่แรงครับซูแฮ เอาอย่านะครับอย่าให้เกิดเหตุการณ์ ฝนตกตอนหน้าแล้งครับ เอา ลุยเข้าไปนี่ครับหมัดแรงหมัดแรงโอ้โหเหมือนจะฮึดขึ้นมานะเพราะว่ามีเพื่อนๆมาเชียร์เยอะครับ ซูแฮโอ้ยบวชมาเนี่ยเหมือนหัวตะกร้อเฮ้ครับแม่ เอลดีซะด้วยครับนิโคลัส ต่อยแล้วผ่อนคลายกว่าครับ มีตุนอยู่สามนับแล้ว ขยับเข้าไปแม่ หลังพิงเชือกอีกแล้วพี่เอกเดี๋ยวโดนไหมโดนไหมโดนไหมแม่โดนก่อน
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า ซูแฮจะพลิกกลับมาชนะน็อกหลังจากโดนไปสามนับ <laughs> ทำเป็นเล่นไปครับ ส่วนนิโคลัสเองก็เมื่อสักครู่แหมโชว์เอวผิวเอวผิวอย่างนี้นึกถึงพี่แสนชัยครับพี่แสนชัยรอสัปดาห์หน้าเลยนะครับที่พะเยาเจอกันแน่นอนครับ แตกแล้วครับใต้ตาแตกแล้วโดนหมัดซ้ายหมัดโดนหมัดขวาหมัดซ้ายมีแกว่งมีแกว่งนิโคลัสแกว่งนิโคลัสแกว่งซูแฮได้ใจซูแฮได้ใจอย่าแกว่งนะหมัดหมัดมาอีกแล้ว ซูแฮหมัดหนึ่งสองครับอ่าซูแฮหมัดนี่หูไม่โดนไม่โดนแต่เสียวนะ
โอ้นี่แตกแล้วครับใต้ตานี่ปริขึ้นมานี่เลือดเยอะขึ้นนะครับต้นยกนี่ยังไม่ขนาดนี้เอาเอาซูแฮต้องมองถึงชัยชนะแล้วเอาโดนสวนมาบ้างครับ แม่ใครโดนนับกันแน่ครับยกนี้ ไม่เหมือนว่าซูแฮเนี่ยเกือบโดนน็อกนะครับยกที่แล้วเอาครับรัวเข้าไปนี่ฮะโอ้หน้าตาในปากคอแตกเลือดไหลครับ เอากัดฟันหน่อยนิโคลัส แม่โอ้ขณะที่ซูแฮก็หมดหรือเปล่าครับต้องเอาหน่อยครับความหวังมาแล้วครับ โอ้ถ้าพลิกได้นี่ต้องบอกว่าพลิกล็อกแห่งปีเลยนะครับ เอาเอายังไม่แน่ โอ้โหแต่ว่าคู่นี้นี่มันจริงครับ Fight of the Year จองเลย
โอ้โหโดนสามนับแต่เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ต่อยเขาได้เมาก็ได้เสียวเหมือนกันนะซูแฮซูแฮอยากจะพลิกสถานการณ์ไหมเล่าอ่า แต่ว่าตอนนี้นิโคลัสเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับนิโคลัสเดินเข้าไปครับ ซูแฮซูแฮหมัดหนึ่งสองหน่อยสิลูกเตะผ่ามาอีกแล้ว แล้วก็แหม เอา แยกมาก่อนแยกมาก่อนครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูว่าเหตุการณ์พลิก ผัน จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับต่อยหมัดแม่ซูแฮซูแฮเอาโดนบ้างครับโอ้มีโอกาสที่จะพลิกได้ครับแต่ตอนนี้นี่นิโคลัสฟื้นขึ้นมาเอาเรียกว่าฟื้นจากหลุมครับโอ้ย โอ้เป็นคู่ที่ต้องบอกว่าออกอาวุธก็ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับรวมถึงสปิริตของทั้งคู่ด้วยนะครับไม่มีผิดกติกาเลยครับ โอ้แล้วก็ทำให้กองเชียร์ครับทำให้คนดูทางบ้านเนี่ยมีความสุขนะครับ นิโคลัสกับซูแฮครับนี่ต้นยกเลยนะครับโอ้ย แม่เตะทีนี่คอแทบพับเหมือนกัน ดูครับอีกมุมหนึ่งครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้ยแม่ถ้าเข้าตานี่ แตกได้นะครับ แล้วดูครับจังหวะดึงหลบ อืมนี่แหละฮะเอวดีครับแม่เอวแบบพี่แสนชัยเลยครับ แล้วนี่หมัดครับโอ้โห มีเมามีเป๋นะฮะนี่ฮะ ตก ขั้นวิกฤตเหมือนกันนะครับ กรรมการก็รวบรวมไปคะแนนครับ ในมุมขาวนี่ได้ไปสามนับครับส่วนมุมดำนี่ก็ต่อยมันเหลือเกินครับไปบนเวทีได้เลยครับ
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ The winner is White Corner Nicholas from สหรัฐอเมริกา
โอ้สุดเดือดจริงๆครับก็เป็นนิโคลัสที่ชนะไปนะครับเดี๋ยวเราพักคู่เดียวครับคู่ต่อไปสิงห์ขาวดวลกับนักมวยแดนซามูไร